ที่บ้านโคกสำราญหมู่ที่ 6 ตำบลข้ามพะอุง อำเภอโพชัย จังหวัดร้อยเอ็ด นายทรงพลใจกริมผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด เป็นประธานในพิธีมอบบ้านรวมน้ำใจเฉลิมราชย์โดยมูลนิธิพระมหาอุดรธรรมปัญโยเพื่อผู้ยากไร้นะครับตามโครงการขับเคลื่อนการขจัดความยากจนและพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงอำเภอโพชัยให้แก่นางสาวปนัดดาพิมพ์วงราษฎรโดยมีพระครูมหาธรรมบาลมุนีพร้อมคณะสงฆ์หัวหน้าส่วนราชการผู้แทนเหล่ากาชาดร้อยเอ็ดองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นกำนันผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่ประชาชนชาวบ้านโคกสำราญรวมในพิธีครับ
ค่ะที่ศูนย์สจพ.ระดับอำเภอร่วมกับ7ภาคีเครือข่ายได้ขอรับการสนับสนุนงบประมาณในการก่อสร้างบ้านจากบ้านรวมน้ำใจเฉลิมราชย์โดยมูลนิธิพระมหาอุดรธรรมปัญโยเพื่อเป็นการส่งเสริมและซอยเหลือครอบครัวผู้ยากไร้และผู้ด้อยโอกาสที่มีฐานะยากจนแต่เป็นคนดีของสังคมซึ่งมีความเดือดร้อนทางด้านที่อยู่อาศัยบ่มีที่อยู่อาศัยเป็นของเจ้าของให้มีความเป็นอยู่และมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นอีกทั้งยังเป็นการแสดงถึงความสามัคคีและความร่วมมือร่วมใจในการซอยเหลือสังคมของภาครัฐภาคเอกชนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและประชาชนในจังหวัดร้อยเอ็ด โดยได้รับการสนับสนุนงบประมาณจากบ้านรวมน้ำใจเฉลิมราชย์โดยมูลนิธิ พระมหาอุดรธรรมปัญโยจำนวน 150,000 บาทเพื่อจะซื้อวัสดุในการก่อสร้างบ้านการดำเนินงานกิจกรรมการสร้างบ้านเพื่อผู้ยากไร้นั่นโดยทางอำเภอโพชัยค่ะได้รับความร่วมมือ ขออภัยค่ะได้รับความร่วมมือจาก7ภาคีเครือข่ายการพัฒนาตำบลคำพะอุงฝ่ายปกครองท้องที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและจิตอาสาตำบลคำพะอุงในการสนับสนุนและจัดหาแรงงานในการก่อสร้างตลอดจนกำกับดูแลการก่อสร้างบ้านจนแล้วเสร็จ
โอกาสนี้ครับพระครูมหาธรรมบาลมุนีพร้อมคณะสงฆ์ได้มอบพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีแก่ครอบครัวนางสาวปนัดดาพิมพ์วงราษฎรไว้เพื่อเป็นสิริมงคลประจำบ้านผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดคณะกรรมการเหล่ากาชาดจังหวัดร้อยเอ็ดพร้อมโดยหัวหน้าส่วนราชการได้มอบรถจักรยานถุงยังชีพและข้าวสารแก่ครอบครัวนางสาวปนัดดาอีกด้วยและในการนี้ครับผู้ที่มาร่วมในพิธีผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดพร้อมโดยหัวหน้าส่วนราชการและผู้ร่วมพิธีได้มอบเงินเพื่อสมทบทุนในมูลนิธิพระมหาอุดรธรรมปัญโยเพื่อผู้ยากไร้นะครับจำนวน 8,680 บาทเพื่อนำไปสร้างบ้านนะครับให้ผู้ยากไร้ตามโครงการต่อไปครับ